ข้อ12ข้อ12เป็นเรื่องหลักการนับและความน่าจะเป็นพี่รวมเป็นเรื่องเดียวกันไปเลยนะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าอะไรข้าวฟ่างเล่นเกมทายจังหวัดบ้านเกิดของเพื่อน7คนนะโดยที่ ข้าวฟ่างทราบมาว่าเพื่อน7คนนี้มี3คนเกิดเชียงใหม่มี2คนเกิดระยอง2คนเกิดที่น่าน แล้วทีนี้เขาบอกว่าข้าวฟ่างต้องทายจังหวัดบ้านเกิดของทั้ง7คนเนี่ยพร้อมๆกันแล้วเขาให้หาความน่าจะเป็นที่ข้าวฟ่างจะทายจังหวัดบ้านเกิดของเพื่อนถูกต้องครบทั้ง7คนเลยนะ มีค่าเท่าไหร่ตอนนี้เขาถามอะไร เขาถามความน่าจะเป็น เขาถามความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นก็คืออะไร NE ส่วน NS ถูกไหมพี่ไม่ค่อยชอบพี่ชอบเป็นสนใจหารทั้งหมด เป็นภาษาพูดเลยนะ สนใจหารทั้งหมดใครถนัด NE NS ก็ว่ากันไป หนูไม่ถนัดหนูฟังอย่างนี้แล้วงงหนูชอบ NE หารด้วย NS ตามลำบากเลย นะแล้วแต่ชอบแล้วแต่จริตของแต่ละคน นะเอาเป็นว่าพี่หาทั้งหมดก่อนเพราะมันง่ายดีนะอะไรก็ตามส่วนใหญ่พี่ชอบหา NS ก่อนหรือว่าหาตัวทั้งหมดก่อนเนี่ยนะ พี่ชอบหาตัวล่างก่อนเพราะมันง่ายมันไม่ใส่เงื่อนไขอะไรทั้งนั้น นะเสร็จแล้วทีนี้เราจะหา NS ความคลาสสิกของข้อนี้ก็คือว่า NS พี่เชื่อว่ามีน้องๆหลายคน หาด้วยวิธีนี้ก็คือว่า ตอนเนี้ยจะมีคนทั้งหมด7คนเพื่อนของเราเนี่ย7คน มี A นะมี B เนาะมี C D E F แล้วก็ G โอ้โหเพื่อนชื่อเป็นตัวโน้ตเลย นะ ความทีเด็ดความคลาสสิกอะไรบางอย่างของข้อนี้มักจะทำให้น้องๆหลายๆคนนึกไปถึงการอะไรการโยนเหรียญถูกไหม เฮ้ยพี่มันก็เหมือนลูกเต๋าสามหน้าเปล่า เนี่ยพี่ เนี่ยเชียงใหม่ระยองน่านทุกทีเราโยนหัวก้อยอันนี้เหมือนเราโยนลูกเต๋าเชียงใหม่ระยองน่านเลยนี่ไงพี่มันก็เป็น3คนนี้ก็เลือกได้3เชียงใหม่ระยองน่าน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 นี่เชียงใหม่ระยองน่านสะบึมระหุยกันได้ออกมาเป็น2187นะคูณกันทั้งหมดเนี่ยตัวนี้มันคือ3กำลัง7ได้2187ออกมา ทีนี้โชคดีอย่างหนึ่งที่ชอยเขาไม่ดักตัวนี้ออกมาถ้าพี่เป็นคนทำพี่จะดักตัวนี้พี่รับรองว่าตกได้เพียบเลยนะมีหลายๆคนอาจจะคิดอย่างนี้ถามว่าวิธีคิดแบบนี้ผิด นะพี่เขียนเลยมันคือผิดนะถามว่าทำไมถึงผิดการที่น้องจะไปทาย3 3 3 3 3แบบเนี้ยมันต้องไม่มีเงื่อนไขนี้ว่าเรารู้ว่ามีกี่คนเกิดที่ไหนบ้าง นึกออกไหมคือเรารู้แค่ว่าเรามีเบาะแสแค่ว่าเฮ้ยบ้านเกิดของ3คนนี้อยู่เชียงใหม่ระยองน่านแต่เราไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนกี่คนบ้างอะไรบ้างนึกออกไหมไม่รู้ว่าอยู่เชียงใหม่กี่คนไม่รู้ระยองกี่คนไม่รู้น่านกี่คนแต่รู้ว่าอีก7คนนี้จะต้องอยู่3จังหวัดนี้แน่นอนแบบนี้ใช้วิธีนี้ถูกต้อง แต่บังเอิญว่าตอนนี้เกมของเราอ่ะมันง่ายกว่าเพราะว่าอะไรเพราะเหมือนเขามีกำหนดมาแล้วนะมันเหมือนกับตอนนี้เขามีป้ายมาให้น้องอ่ะ เขามีป้ายมาให้น้องเลย นะสมมติว่าพี่ขอใช้ป้ายอย่างนี้แล้วกันเป็นลูกบอลสีแดงคือเชียงใหม่ นะมันเหมือนลูกบอลสีแดงคือเชียงใหม่ลูกบอลสีน้ำเงินคือ ระยองและลูกบอลสีส้มคือเมืองน่าน เอาสีฟ้าดีกว่าต่างกันหน่อย เอามันก็เหมือนกันอยู่ดีเขียวแล้วกันเขียวเขียวให้มันเป็นคนละสีไปเลย แปลว่าตอนนี้มันเหมือนกับพี่เป็นการเล่นเกมเอาลูกบอลไปวางถูกไหมพี่ก็จะมีลูกบอลสีแดงอยู่ในมือเนี่ยทั้งหมด3ลูก1ลูก2ลูก3ลูกถูกไหมแล้วพี่ก็จะมีลูกบอลสีน้ำเงินทั้งหมด2ลูก พี่มีลูกบอลสีเขียว2ลูก นึกออกไหมตอนนี้มันเหมือนกับเราเอาป้ายอ่ะให้น้องมองลูกบอลตัวนี้มันเหมือนเป็นป้ายชื่ออ่ะป้ายชื่อว่าเชียงใหม่เป็นป้ายคำว่าเชียงใหม่เป็นป้ายคำว่าระยองเหมือนให้น้องจินตนาการว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นป้ายอ่ะไอ้นี่ว่าทายว่าเชียงใหม่นะเราสามารถทายได้แค่กี่คน3คนคือมันเหมือนกับเขาล็อกมาให้เราประมาณหนึ่งเขาจะไม่ให้น้องสามารถน้องจะไม่สามารถทายเชียงใหม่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 หมดเลยได้ถูกปะเพราะเขาล็อกป้ายมาแล้วว่าป้ายเชียงใหม่อ่ะมีให้น้องทั้งหมด3ป้าย ป้ายระยองมีให้น้อง2ป้ายแล้วก็ป้ายเมืองน่านเนี่ยเขามีให้น้องมาแค่2ป้ายดังนั้นหน้าที่ของเราคือการเอาลูกบอลสีตัวนี้หรือป้ายนะครับตัวนี้เหมือนเป็นให้น้องมองเหมือนเป็นป้ายเมืองน่านนะเหมือนเป็นกระดาษแล้วก็เป็นป้ายแล้วให้น้องเอาไปวางที่คนอ่ะนึกออกไหมเหมือนเราทายเกมอ่ะนะให้น้องจัดไอ้ป้ายพวกนี้อยู่กับคนนะดังนั้นตอนนี้ วิธีการวางอ่ะมันจะน้อยกว่าการที่น้องทายแบบไม่มีเบาะแสตรงนี้นึกออกไหมดังนั้นตัวนี้มันจะไม่ถึง3กำลัง7แน่นอนนะแล้วทีนี้เรามาดูว่าเราจะเอาไปวางได้ลักษณะไหนบ้าง นะทีนี้เรามาดูก่อน ตอนนี้พี่จะเลือกวางทีละสีถูกไหมคือตอนนี้เราเห็นป้ายตัวนี้เชียงใหม่ตัวนี้คือป้ายเชียงใหม่นะ พี่จะเอาป้ายเชียงใหม่ไปวางก่อนนึกออกไหมพี่ก็มองหน้าเพื่อนแต่ละคนเลยเรามองหน้าเพื่อนแต่ละคนไปก่อน หน้าคนไหนดูแล้วมันน่าจะอยู่เชียงใหม่บ้างเนาะถูกไหมแต่เราวางได้กี่คนวางได้3คนจากคนทั้งหมดกี่คนตอนนี้เรายังไม่ได้วางป้ายใส่ใครเนาะตรงนี้มันเหมือนกับเอาจับเพื่อนมานั่งหน้าโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะวางอยู่หน้าเพื่อนแล้วให้น้องเอาป้ายไปวางทายถูกไหมแปลว่าตอนนี้น้องต้องหาที่ลงให้กับป้ายเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะน้องกำลังจะเอาป้ายเชียงใหม่ไปวางใส่เพื่อน3คนที่ดูแล้วหน้าเมืองเหนือที่สุดจะว่าเหนือก็ไม่น่านก็เหนือเนาะเอาเป็นว่าที่ดูแล้วหน้าออกมาเอ้ยน่าจะเป็นคนเชียงใหม่น้องจะเอาไปวางทั้งหมด3ตำแหน่งถูกปะดังนั้นตัวเนี้ยเชียงใหม่น้องจะเลือกวางได้กี่แบบ ก็เลือกวางได้4จากทั้งหมดกี่คนทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7คนน้องเลือก3คนถูกปะ ถูกไหมตอนนี้มันเป็นการที่น้องจะเลือกจาก7คนนี้คือ1 2 3 4 5 6 7และน้องเลือกกี่หมายเลขน้องต้องเลือก3หมายเลขถูกปะเพื่อเอาไอ้ป้ายแดงๆเนี่ยไปวาง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น7เลือก3จินตนาการว่าเวลาน้องวางเสร็จเวลาน้องเลือกเสร็จน้องต้องวางด้วยน้องต้องเอาป้ายไปวางด้วยนะวางแต่ละคนแล้วมันจะได้คำตอบเท่ากันเหรอพี่คำตอบก็คือเท่ากันนะคำตอบก็คือเท่ากันน้องจะหรือน้องอาจจะวางป้ายสีน้ำเงินก่อนน้องอาจจะวางป้ายสีเขียวก่อนแล้วมันจะได้คำตอบเท่ากับพี่ไหมคำตอบคือได้เท่ากันไม่ว่าน้องคิดแบบไหนไปลองคิดดูวิธีอื่นก็ได้นะน้องอาจจะเอ้ยไม่ชอบไม่อยากวางเชียงใหม่ก่อนวางเมืองน่านก่อนได้ไหมได้นะตามลำบากเลยไปลองคิดดูสุดท้ายน้องจะได้คำตอบเท่ากับของพี่เป๊ะๆเลยนะทีนี้อ่ะพี่เลือกวางนี่แล้วกัน I B นะ ไอ ตัว E นะน้อง E นะครับแล้วก็น้อง G อ่ะพี่ให้3คนนี้อยู่เชียงใหม่ดูจากหน้าตาโครงหน้าแล้วอ่ะ3คนนี้น่าจะเหมาะกับเชียงใหม่เสร็จแล้วป้ายเราก็ต้องหมดไปถูกป่ะเนี่ยป้ายเราก็ต้องหมดไปเชียงใหม่ก็ไม่ต้องไปวางอะไรแล้วเพราะเราวางครบแล้วเราเลือก3คนนี้แหละให้อยู่เชียงใหม่ถูกไหมอันนี้เหมือนกับการเลือกจริงๆเลยเหมือนเป็นเหตุการณ์จริงเลยว่าตอนนี้เขากำลังให้พี่ทายพี่ก็ทายอย่างเงี้ยถูกไหมเสร็จแล้วพี่ก็ไปดูต่ออ่ะต่อไปอ่ะข้ามระยองก็ได้พี่วางเมืองน่านก่อน พี่วางเมืองน่านก่อน เสร็จแล้วพี่จะเอาลูกบอลตัวเนี้ยไปวางของเมืองน่านแต่ตอนนี้คนที่จะเหลือให้พี่วางได้มีกี่คน1คน2คน3คนแล้วก็4คน จาก4คนพี่ต้องวางกี่อัน2อันเอ้ยพี่วางผิดอันจาก4คนใช่ไหมพี่ต้องเลือกมา2คนที่จะถูกวางลูกแก้วสีเขียวนี่ลูกบอลสีเขียวที่เป็นป้ายเมืองน่านเนี่ยหรือว่าลูกบอลก็ได้หรือมองเป็นป้ายก็ได้นะเราตกลงกันแล้วว่าลูกบอลแทนคำว่าป้ายเมืองน่านนะ น้องจะวางป้ายเมืองน่านที่หน้าคนได้2คนถูกปะดังนั้นเลือกจาก4คนก็นี่ไงก็เป็น4 4 2ถูกไหมเสร็จแล้วอ่ะพี่ก็วางไปเอา A แล้วกันกับไอ C นี่แล้วกันน่าจะเหมือนคนน่านหน่อยอ่ะเราก็วางไปเสร็จลูกบอลน้องก็หมดลูกบอลสีเขียวน้องก็ไม่มีแล้วถูกปะสีน้ำเงินนะถ้าน้องจะทำถ้าน้องจริงๆน้องก็มองออกแล้วสีน้ำเงินน้องมีทางเลือกไหมไม่มีทางเลือกถูกปะมันวางได้แบบเดียวแล้วถูกปะก็คือมันต้องวางแบบอย่างเงี้ยมันได้รูปแบบเดียวแล้วคือสีน้ำเงินไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งนั้นถูกปะน้องจะไปวางที่อื่นไม่ได้แล้วนะดังนั้นจริงๆตัวนี้ได้หนึ่งวิธีหรือเอาแบบเดิมของพี่ไม่ได้เหรออ่ะตอนนี้ที่นั่งมีทั้งหมดกี่ที่นั่งที่นั่งจะเหลือหมายถึงที่เปล่าๆที่เราวางป้ายได้จะเหลือ2ตำแหน่งถูกปะ แล้วน้องเลือกจากกี่ตำแหน่งน้องเลือกจาก2ตำแหน่งเพื่อไปวาง ลูกบอล2ลูกน้องจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ตามลำบากเลย นะสุดท้ายตัวนี้มันก็ได้1วิธีอยู่ดีนะมันก็จะได้1วิธีอยู่ดีที่เหลือเราก็คิดเลขแค่นั้นเอง นะ จากข้อก่อนๆพี่บอกวิธีไปแล้วนะอ่ะกลับไปย้อนดูเองนะวิธีการคิด combination นะ7คูณ6คูณ5เนาะคูณถอยไป3ตัวหารด้วย3 fac ตัวนี้ก็จะเป็น4คูณ ใช่สีเขียว4คูณกับ3ถูกไหมคูณถอยไป2ตัวหารด้วย2 fac ที่เหลือคิดเลขธรรมดาแล้วพวกนี้ใช้กฎการคูณถูกไหมเพราะว่าเรา ต้องทำให้เสร็จจนหมดนะเราต้องทำให้เสร็จจนครบทั้งหมด อ่ะตัวนี้3 fac ตัดกับ6ได้นะ ตัวนี้2 fac ตัดกับ4เหลือ2 3คูณ2ได้6ตัวนี้ได้6 7 5 35ตัวนี้ได้35 35คูณกับ6ได้ออกมาเป็นอะไร ได้ออกมาเป็น35คูณ6คือ2คูณ3ใช่ป่ะอ่ะพี่จับคูณใหม่35คูณ2ได้70 70คูณกับ3ได้เท่าไหร่ได้210ถูกปะดังนั้นตัวเนี้ยมันก็จะเป็น210วิธีในการที่น้องจะวางป้ายหมายถึงว่าในการที่น้องจะเลือกนั่นแหละไอการวางป้ายมันก็คือการเลือกทายว่าใครอยู่จังหวัดไหนถูกปะดังนั้นวิธีการทายมันน้อยกว่าเมื่อกี้อย่างชัดเจนเห็นไหมน้อยกว่าการที่มันไม่มีเบาะแสว่าเฮ้ยมีกี่คนอยู่จังหวัดไหนบ้างอันนี้คือความแตกต่างนะบางคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่3กำลัง7อันนี้คือพี่อธิบายไปแล้วนะตัวนี้ระลึกชาติมันคืออะไรมันคือ NS นะที่เราหา ถูกปะดังนั้นตัวนี้มันคือ NS คือ210วิธี แต่น้องกลับไปดู NE ที่เราสนใจอ่ะการที่น้องจะวางป้ายได้ถูกต้องอ่ะ คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นถูกปะ นึกออกไหมคำตอบที่ถูกต้องอ่ะมันจะมีได้แค่แบบเดียวเท่านั้นถูกปะคือน้องวางได้แบบเดียวเลยอ่ะสมมติว่าคำตอบพี่อ่ะพี่โชคดี1ใน210วิธีเนี่ยพี่ทับพี่เลือกทีเดียวแล้วถูกเลยสมมติมันก็คือแบบนี้เท่านั้นที่จะถูกถูกไหมการที่น้องย้ายลูกสีของพี่แค่ขยับเดียวอะนะมันกลายเป็นผิดทันทีเลยถูกปะเนี่ยน้องเอาสีน้ำเงินไปสลับกับสีแดงปุ๊บผิดทันทีเลยถูกไหมถ้าวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องถ้าการเลือกแบบนี้ที่ถูกมันเป็นการเลือกที่ถูกต้องแล้วมันก็เลือกได้แบบนี้แบบเดียวถูกปะน้องไปเลือกวิธีอื่นไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไอ้ที่เราสนใจหรือวิธีที่เราเลือกได้อะ NE อะคือ1นะ NE คือ1หรือว่าสนใจก็ได้นะสนใจคือ1ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอะไร NE ก็คือ1ส่วนด้วย NS คือ210ตอบข้อ3เลย นะข้อนี้ เหมือนจะยากนะไม่ได้ยากมากนะไม่ได้ยากมาก เนาะก็น่าจะพอทำได้สำหรับน้องๆที่เรียนคณิตพื้นใครเรียนคณิตเพิ่มมายิ่งสบายเลยตัวนี้ใช้การเรียนของซ้ำได้เนาะซึ่งพี่จะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะเพราะรู้สึกว่าการเรียนของซ้ำรู้สึกว่าจะไม่มีในคณิตพื้นนะแต่ถ้าใครเรียนคณิตเพิ่มมาใครที่เรียนตัว คณิตสายวิทย์มานะน้องๆใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งได้เลยก็คือการเรียนของซ้ำน้องจะทำได้เร็วมากเลยถูกไหมเนี่ยตัวเนี้ยพี่มองว่าเป็นการเรียนของซ้ำได้อะเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ไหมของซ้ำมีสีอะไรที่ซ้ำกันบ้างน้องก็หารไปถูกปะ7 fac หารด้วยว่าจะไม่พูดแล้วก็3 fac ใช่ไหมมีสีซ้ำสีแดงซ้ำ3สีเขียวซ้ำ2สีน้ำเงินซ้ำ2นี่จบแล้วน้องคิดแค่นี้น้องก็ได้ NS ออกมาแล้วถูกปะสำหรับคนที่เรียนการเรียงสับเปลี่ยนของซ้ำจบแล้วนะอยู่ที่กลไกการคิดว่าน้องสามารถคิดออกมาได้ปะนะถ้าคิดออกมาได้ แบบเนี้ยว่าเข้าใจว่าเฮ้ยมันคือการเลือกโดยที่เรามี choice อยู่มันไม่ใช่เป็นการที่เราวางเชียงใหม่หรือทายเชียงใหม่ระยองหรือน่านแบบสุ่ม4สุ่ม5แต่มันเหมือนกับเขามีป้ายมาให้เราอย่างจำกัดแล้วว่าเฮ้ยคุณทายเชียงใหม่ได้แค่3ครั้งนะใช่ไหมคุณทายเมืองน่านได้แค่2ครั้งนะคุณทายระยองได้แค่2ครั้งนะแค่นั้นเองนะน้องตีโจทย์ตรงนี้เอ้ยระยองหรือระนองเนี่ยระยองระนองระยองเนี่ยละอ่ะเป็นระยองนะแปลว่ามันเหมือนกับว่าน้องต้องทายเท่าที่น้องมีนะเท่าที่น้องมีโควต้าน้องมีโควต้าเชียงใหม่3คนน้องมีโควต้าระยอง2คนและน่าน2คนหน้าที่ของเราคือเอาโควต้าตัวนี้ไปวางไม่ใช่การทายแบบ สุ่มทายไปเรื่อยถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านไปนะตอบข้อ3นะ ตอบข้อ3อ่ะผ่านไปสำหรับข้อนี้